ร้านเตี๋ยวเรือยุดยา สาขาร้อยสิบเก้าค่ะห้าปี
ตั้งแต่ปีหกศูนย์นะ
ห้าปีครึ่ง
อืม
แล้วสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่คลองหลวงอะค่ะ สตาร์ทที่พยอมวังน้อย มันก็เลยเป็นยุทธยา นี่คือล่าสุด
ตรงนี้
ร้อยสิบเก้าค่ะ ประมาณปีครึ่ง ห้าสิบสามมาร้อยสิบเก้าก็
มางี้เหรอ
ไม่คิดเนอะ ไม่คิดเนอะ
ใช่ใช่
วันแรกสาขาแรกทำกันสองคนสามีภรรยา
ร้อยยี่สิบกำลังจะมาจด
ร้อย ร้อยยี่สิบจดวันนี้ ร้อยยี่สิบที่ชะอำจดวันนี้ ไกลสุดก็สุราษฎร์ค่ะ เพราะตอนนี้เราให้ตำบลละหนึ่ง
ตำบลหนึ่งสาขา
ต้อง ต้องกั้นต้องทำแบบนั้น เพราะว่าตีกัน
อ๋อครับ
<laughs> ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นความลงตัวของ ของตัวรสชาติอะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเนี่ย ที่มันลงตัวอยู่ มันจะเป็นสิ่งที่เขาพูดว่าเวลาเขามากินแล้วเขาไม่ต้องปรุง ไม่เหมือนค่ะ
ประมาณสองสามร้อยชามต่อวันหรือสี่ห้าร้อยถ้าเป็นวันอาทิตย์เยอะมากเลยครับเพิ่มทุกวันครับผมไม่ทันครับผมถ้าเพราะว่าช่วงเที่ยงลูกค้าจะเข้าเยอะมากเอาไม่ถ้าไม่เตรียมทานชามไว้เนี่ยเอาไม่ทันเลยครับลูกค้าบางเจ้าก็มาก็สิบยี่สิบชามอย่างเงี้ยต่อโต๊ะก็มีครับผมบางทีนี่ล้นร้านเลยไม่มีที่นั่งครับผม
มีหมูมีเนื้อค่ะ มีทั้งสองอย่างใช่ค่ะ
มีทั้งคู่เลยแยกหม้อ
แยกค่ะ แยกลวกค่ะ
แยกลวกครับน้ำซุปจะเป็นน้ำหมู
น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปหมู ทำเองค่ะ
ครับ
โอ้ เป็นร้อย ร้อยสองร้อยโลค่ะ กัดหมูเจียวเนี่ย ก็ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็แนะนำให้มาที่เตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ ครบรสไม่ต้องปรุง ก็จะมั่นใจจะได้เห็นยี่ห้อนี้แล้วก็เชื่อใจว่า เออ ฉันกินแล้วฉันจะต้องอร่อย ร้านเตี๋ยวเรือยุดยา สาขาร้อยสิบเก้า สายเอเชียกมแปดค่ะ
แล้วสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่คลองหลวงอะค่ะ เดิมมาบ้านเราอยู่วังน้อย สตาร์ทที่นั่น สตาร์ทที่พยอมวังน้อย มันก็เลยเป็นอยุธยา ก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ทำมาเรื่อยๆ
ใช่ลูกค้าลูกค้าชิมลูกค้าชิมแล้วลูกค้าผ่านมาก็แบบ อยากเอาไปขายบ้าง
อืม ชิมแล้วชอบ อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วมาจากน้องชายค่ะ น้องชายเขาทำมาก่อน เออ แล้วก็เราก็ได้สูตรกันมา แล้วเราก็เอามา adapt ทำเป็นแบรนด์ขึ้นมา แล้วก็คิดว่า เออ เราทำแฟรนไชส์ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะมันจะได้กระจายไปได้ โดยที่ไม่ใช่เราคนเดียวที่ทำไง ถ้าเราคนเดียวเราก็ไม่มีทางที่จะไปได้ไกลมากมาย วันแรกสาขาแรกทำกันสองคนสามีภรรยา
มางี้เหรอ
ไม่คิดเนอะ ไม่คิดเนอะ
ใช่ใช่ก็แบบ
เออ
เอาแค่สองสามสาขาพอเอาแบบว่าพอมีกินไม่ต้องทำงานจ้างลูกน้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆพอ
อืม เราเปิดเองอะ สิบเอ็ด สาขาค่ะ นอกนั้นเป็นแฟรนไชส์ทั้งหมด ล่าสุดก็ที่นี่ นี่คือล่าสุด
ตรงนี้
ร้อยสิบเก้าค่ะ เรียกสายเอเชียกมแปดอะค่ะ สายเอเชียขาออก
จะเรียกกันตรงข้ามนิคมไฮเทคครับหกปีนะ
ห้าปีกว่าๆห้าปี
ตั้งแต่ปีหกศูนย์นะ
ห้าปีครึ่ง
ร้อยยี่สิบกำลังจะมาจด
ร้อย ร้อยยี่สิบจดวันนี้
จดวันนี้ครับ
เอามาจดวันนี้ ร้อยยี่สิบที่ชะอำจดวันนี้ ไกลสุดก็สุราษฎร์ค่ะ ก็ส่งแบบขนส่ง เราจะมีวัตถุดิบหลักที่จะให้เขาซื้ออยู่แล้ว เช่นหัวเชื้อน้ำซุป น้ำปรุงในชาม แล้วก็พริกอีกสองอย่าง สี่อย่างนี้มันจะเป็นหลัก ทำให้รสชาติมันเหมือนกัน แต่ว่าเวลาลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์ก็ต้องมาเรียน อุ๊ย แค่อยุธยานครนายกนี่เองค่ะของเราอ่ะ
มีนครนายกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ อย่างอยุธยาเนี่ยก็จะอยุธยาจะมาทุกวัน เพราะมี มี management มี manager มาดูแลสาขาด้วย ส่วนนครนายกก็ไปวันเว้นวัน มีหมูมีเนื้อค่ะ มีทั้งสองอย่างใช่ค่ะ
มีทั้งคู่เลยแยกหม้อ
แยกค่ะ แยกลวกค่ะ
แยกลวกครับ น้ำซุปจะเป็นน้ำหมู
น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปหมู แต่ว่าเราแยกลวกเนื้อ
อิสลามถ้าจะทานก็คือทานแห้งนะครับ
เครื่องเคียงเราทำเองค่ะทำเอง
ทานแห้งไม่ใส่กระเทียมเจียว
ทำเองก็คือกากเจียวเกี๊ยวทอดเนี่ยทำเอง
จะได้แค่นั้นครับ
ขนมถ้วยทำเองไม่เหมือนค่ะ
ได้แค่นั้น
แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นความลงตัวของของตัวรสชาติอะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเนี่ย ที่มันลงตัวอยู่ มันจะเป็นสิ่งที่เขาพูดว่าเวลาเขามากินแล้วเขาไม่ต้องปรุงอะ เออ มันง่ายสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพริกเรา
มันก็เผ็ดอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องหอมด้วยนะ ถูกไหมคะ มันจะเป็นพริก
พริกจินดา
เออ แต่ว่ามันมีการคั่วมา
แล้วเราก็มาคั่วเอง
คั่ว
เรามาผัดเอง เผ็ดแต่ว่ามันมีรสชาติอื่นมา มีมีหวานเข้ามาด้วย
อืม
มันไม่ได้เผ็ดโดดอย่างเดียว
อืม อืม
ใช่ ถ้าเผ็ดโดดอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวใช่ไหม อืม บอกได้ครับ
เด็กทานได้ค่ะ เด็กหรือว่าท่านที่แบบไม่ได้ทานเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้เลย อะไรที่ไม่ใส่ก็แจ้งได้ เราก็จะพยายามทำอะไรให้เป็น standard มากที่สุด เช่นน้ำปรุงที่จะใส่ไปในแต่ละชามอ่ะ มันก็มีไซส์ มีช้อนของเขาโดยเฉพาะ ต้องตวง ใช้สูตรตวง แล้วก็น้ำซุปก็เหมือนกัน เราก็จะมี มี standard ไปเลยว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ที่มันเป๊ะ ก็มีลูกค้าหลายคนเวลาเขามากินแล้วเขาก็ทำไมไม่ไปเปิดที่นี่บ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมไม่ไปเปิดตรงนี้บ้างจะได้ใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็มี เพราะตอนเนี้ยเราให้ตำบลละหนึ่ง
ตำบลหนึ่งสาขา
ต้อง ต้องกั้นต้องทำแบบนั้น เพราะว่าตีกัน
อ๋อครับ
<laughs>
ถ้าไม่ตกลงกันไว้ก่อนเนี่ยไม่ได้เลยอะ
ไม่ตกลงไว้ตีกันแน่นอน ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราขยายมาจนเราอาจจะยังไม่มีความพร้อมที่จะไปตรวจดูทุกๆสาขาที่เป็นแฟรนไชส์ แต่สาขาของเราเองสิบเอ็ดสาขาเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่ามัน standard เดียวกัน แต่สาขาที่เป็นลูกค้าแฟรนไชส์ที่ต่างจังหวัดต่างๆ ที่ผ่านมาเราไม่พร้อม แต่ปีนี้เราพร้อมแล้ว เพราะว่าเรามีทีม management ที่จะช่วยกันลงไปลุยหน้างานแล้วว่าแต่ละสาขาเนี่ยมี standard แบบไหน เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้รับ เอ่อมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ก็จะมั่นใจจะได้เห็นยี่ห้อนี้แล้วก็เชื่อใจว่าเออฉันกินแล้วฉันจะต้องอร่อยรสชาตินี้ตลอด เหมือนกันค่ะ เป็นรูปเจดีย์ค่ะ อ่า ให้สังเกตรูปโลโก้จะเป็นเจดีย์สีแดงค่ะ แล้วก็จะมีถ้วยตาไก่ด้วย ก็ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็แนะนำให้มาที่เตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ ในอยุธยามีทั้งหมด แปด สาขาค่ะ ค่ะ ก็จะมีประตูน้ำพระอินทร์สาขาที่สองนะคะ ประตูน้ำพระอินทร์ สาขาเสนา อันนั้นเป็นเบอร์สี่สิบค่ะ แล้วก็อยู่เยื้องๆกับโลตัสเสนา แล้วก็มีสาขาพนัญเชิงค่ะ ห้าสิบสาม มีสาขาหนึ่งร้อยเป็นที่โรจนะ ลูกค้าแฟรนไชส์ก็จะมีสาขา เก้าสิบสาม ค่ะ ที่อำเภอมหาราช แล้วก็จะมี เก้าสิบแปด ที่บ้านแพรก หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ในปั๊มบางจากค่ะ เส้น สามสี่เจ็ด แล้วก็สาขาเนี้ย สาขาที่แปด เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่สายเอเชียกมแปดขาออกค่ะ เตี๋ยวเรืออยุธยาสาขา หนึ่งร้อยสิบเก้า เปิดเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งทุกวันค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่ผ่านนะคะ สายเอเชียนะ สมมุติว่าจะเข้ากรุงเทพนะคะ ก็จะต้องผ่านสาขานี้แน่นอนอยากให้ลองมาทานดูค่ะ อาจจะชอบก็ได้ แล้วก็ไม่แน่อาจจะสนใจไปเปิดแฟรนไชส์เป็นของตัวเองก็ได้ค่ะ